ครับ ต่อมาเป็น คำสั่ง if นะครับ คำสั่ง if เป็นคำสั่งเงื่อนไขนะครับ ตรวจสอบอะไร ตามเงื่อนไข ถ้าหากเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำอะไร เงื่อนไขเป็นเท็จให้ทำอะไร นะครับ รูปแบบของคำสั่งเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ เท่ากับ if แล้วก็ ชุดของเงื่อนไข นะครับ นิพจน์ของตรรกะตัวนี้ ชุดของเงื่อนไข ตั้งเงื่อนไขไว้ จากนั้น ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้ทำตัวนี้ ถ้าเงื่อนไขนี้ไม่เป็นจริง ให้ทำตัวนี้ นะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง ผมจะทำ สูตรตรงนี้นะครับ สูตร if เริ่มตรงนี้ เงื่อนไขมีอยู่ว่า ถ้าหากว่า ช่อง เอ สอง ช่องนี้นะครับ มีคนพิมพ์คำว่า Google ในช่องนี้นะครับ ผมจะให้โชว์คำว่า Google App ในนี้ แต่ถ้า ใครไม่ได้พิมพ์หรือข้อความที่นอกเหนือจากคำว่า Google แล้วเนี่ย เป็นข้อความอื่นเนี่ย จะให้โชว์คำว่า not work ในนี้นะครับ ในช่องนี้นะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มกันเลยนะครับคำสั่งก็คือเปลี่ยนเท่ากับนะครับ แล้วก็ if นะครับ พอเรา if ปุ๊บ ในส่วนของ Google ครับ เขาก็จะดี ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะ เหมือนกับอธิบาย สูตรเป็นตัวอย่าง example ให้เราดูนะครับ example ว่า ต้องทำอะไร ต้องทำไง มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ยกตัวอย่าง มีตัวอย่าง มีอะไรให้ดูนะครับ อันนี้เราก็ บางบางสูตรก็เข้าใจง่าย บางสูตรก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับผมชอบมาก เพราะว่าเขาเขาสามารถที่จะ แนะนำเราเบื้องต้นได้นะครับอ่ะ if จากนั้นให้ทำอะไรครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้าหากช่องไหนครับ เอ สอง นะครับ เอ สอง นะครับ เท่ากับ นะครับ เท่ากับ คำว่าใส่ข้อความต้องมีฟันหนูสองอันนะครับ เท่ากับ คำว่าอะไรครับคำว่า Google อ่า Google นะครับ ถ้ามีใครพิมพ์คำว่า Google ในช่อง เอ สอง นะครับ ให้ทำอะไรครับ ให้เอ่อให้พิมพ์คำว่า Google App อ่า Google App แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ Google ให้ทำอะไร ก็ ให้เขียนคำว่า not work นะครับ จากนั้นก็วงเล็บปิด นะครับ กด enter ครับ อ่ะเราขึ้น not work มาตรวจสอบก็มาตรวจสอบเงื่อนไขกันดูครับ สูตรดูว่า ในตรงนี้ถ้าเป็น Google ตอนนี้ไม่ใช่ Google นะครับ เพราะว่าตัว e หายไปตัวหนึ่ง ผมลองใส่ตัว e เพิ่มเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาขึ้น Google App เห็นไหมครับ ขึ้น Google App เหมือนกันเลยอ่าถ้าสมมุติเราใส่คำอื่น ยกตัวอย่างถ้าไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เราใส่คำอื่นกด Enter ไปปุ๊บ เห็นไหมครับ ขึ้น not work นั่นแสดงว่าเงื่อนไขของเราถูกต้องนะครับ นี่คือคำสั่งง่ายๆ ใช้ if กับข้อความนะครับจากกับข้อความอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเฮ้ยถ้าตรงนี้มีค่ามากกว่า สิบ แล้วให้โชว์บอกว่าสินค้าใกล้หมดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะต่อไปต่อไปต่อเลยนะครับเราจะมาใช้ if กับตัวตัวเลขดูนะครับ กับตัวเลข ใช้ if กับตัวเลขนะครับครับเอ่อ if กับตัวเลขนะครับ ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างการให้ค่าคอมมิชชั่นกับพนักงานขายนะครับ เงื่อนไขมีอยู่ว่านะครับ เงื่อนไขดูเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขมีอยู่สี่เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ เงื่อนไขที่ที่หนึ่งก็คือ ถ้าคุณทำยอดขายได้ตั้งแต่ศูนย์บาทจนถึง หนึ่งแสน บาท คุณได้ค่าคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขที่สองก็คือ ถ้าคุณทำยอดขายได้ตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่ง บาทขึ้นไปจนถึง สองแสน คุณได้ค่าคอมมิชชั่น สองเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขที่สาม คุณทำยอดขายได้ สองแสนหนึ่ง บาท จนถึง สามแสน บาท คุณได้ค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สี่ คุณทำยอดขายได้นะครับ สามแสนหนึ่ง บาท จนถึง สี่แสน หรือจนถึงขึ้นไปนะครับ คุณได้ค่าคอมมิชชั่นผมให้ให้เป็นสี่แล้วกัน อันนี้เยอะไป ให้เป็นสี่เนาะ อ่ะโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการทำนะครับ วิธีการทำสูตรเหล่านี้นะครับ มันโดยปกติแล้วทำได้ได้แล้วแต่ทักษะแล้วแต่วิธีการของของแต่ละคนวิธีการใช้ if กับเงื่อนไขแบบนี้นะครับ บางคนเนี่ยใช้ if คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์จนถึงเริ่มตั้งแต่เงื่อนไขที่หนึ่งมาเรื่อยๆนะครับ ถ้านู่นถ้าศูนย์บาทถึงแสนถ้านี่ถ้านี่เป็นนี้นะครับ แต่บางคนไม่ทำเป็นแบบนั้นอย่างเช่นอย่างอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยผมจะทำจากเงื่อนไขที่สี่ลงไปหาเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าเราเขียนสูตรน้อย จะเขียนสูตรน้อย ไม่อันนี้ผมไม่อธิบายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ทุกท่านเนี่ยเรียนรู้การใช้ if จากผมแล้วกลับไปทำจากมากจากน้อยมามากดูว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ส่วนผมจะทำจากมากไปหาน้อยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยอ่ะพิมพ์เท่ากับนะครับ พิมพ์เท่ากับ if นะครับ ใส่เข้ามา if if คืออะไร if อะไร if ก็คือ d ยอดขาย ดี เจ็ด อ่ะถ้า ดี เจ็ด มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ มากกว่าหรือเท่ากับ สามแสน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสามแสนหนึ่งบาทนะครับ สามแสนหนึ่งบาทให้เขาทำอะไรครับ ให้เขาได้ค่าคอม สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ คือยังไงครับ ก็แค่เอายอดขาย มาคูณ กับ สี่เปอร์เซ็นต์ คูณกันเป้งๆเลยครับ เนี่ยเครื่องหมายคูณ คูณกับ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย คูณกันเป้งๆแบบนี้เลย ไม่ต้องไปคิดสูตรให้ให้ยุ่งยากนะครับ จากนั้นทำอะไรต่อ นี่คือเงื่อนไขที่สี่นะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่สามต่อเลยครับ ดี เจ็ด นะครับ ดี เจ็ด ดี เจ็ด คือยอดขายนะครับ ถ้ายอดขายมากกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ สองแสน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน สองแสนหนึ่งบาท สองแสนหนึ่งบาทนะครับ ให้เขาทำอะไรครับ ก็ให้เหมือนเดิมครับ ดี เจ็ด ครับ ให้ ดี เจ็ด ไปคูณกับ ค่าคอมมิชชั่นที่ตั้งไว้ เค แปด นะครับ จากนั้นตั้ง if มาใหม่ครับ if เงื่อนไขที่สองนะครับ ถ้าอะไรครับ ดี เจ็ด นะครับ ดี เจ็ด เหมือนเดิม ดี เจ็ด เท่า มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่ง บาท หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งบาท ให้เขาทำอะไรครับ ให้ไปคูณนะครับ ก็ให้เอายอดขาย ดี เจ็ด นี่แหละนะครับ ไปคูณกับ นะครับ ไปคูณกับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นตั้ง if ไม่อีกไหมครับ เงื่อนไขสุดท้ายไม่ต้องตั้ง if ครับ ถ้าเงื่อนไขไม่ไม่เป็นจริงอย่างเงื่อนไข สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้ว ก็ ไม่เป็นจริงยามตามสามเงื่อนไขนี้แล้วให้ทำอะไรครับ ก็แค่ให้เอา ดี เจ็ด ขอตัวที ดี เจ็ด คูณกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใส่วงเล็บปิด วงเล็บกี่ตัว วงเล็บมีสามวงเล็บสอง สามครับลองกด enter เลยครับ อ่ะกด enter สามแสน เราก็จะได้ ค่าคอมอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับเงื่อนไขจะเป็นจริงไหมถ้าสมมุติว่า เขาได้ปกติ ได้แสนหนึ่งจะได้หนึ่งพัน อ่าแสนหนึ่งจะได้หนึ่งพันใช่ไหมครับ ถ้าเป็นได้แสนได้แสนสองพันล่ะ ลองดูนะครับหน่วย สิบร้อยเอ้ย สิบ ร้อย พันหมื่นแสนแสนสองพัน เขาจะต้องได้สองเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับ เห็นไหมครับ แสนสองพันเขาได้ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ สองพันสี่สิบ บาทแทนที่จะได้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเงื่อนไขเป็นจริง อันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ จากนั้นทำไงครับ เราก็แค่ก๊อปสูตรจากนี้ใช้กับทุกๆคนนะครับ ใช้กับ พนักงานทุกคน วิธีก๊อปสูตรทำไงครับ ก๊อปสูตรทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวค่อยฟัง ในกรณีที่เราลากสูตรนะครับ สูตรจะคาดเคลื่อน เพราะว่าเขาจำตรงนี้ นะครับ แล้วก็เขาจำตรงนี้ พอเราลากปุ๊บเขาก็จะไหลสูตรค่าสูตรก็จะไหลตาม เพราะนั้นเราต้องล็อก ล็อกค่าเหล่านี้ไว้ก่อน สูตรจะได้ไม่ไหลตาม นะครับ วิธีก็คือ เข้ามานะครับ ตรงไหนที่เป็น K อ่า K ตัวนี้นะครับ เรากด เอฟ สี่ นะครับ กด เอฟ สี่ เอฟ สี่ เขาก็จะล็อกสูตร ถ้าคุณไม่ต้องการล็อกคุณกด เอฟ สี่ ไปเรื่อยๆ เขาจะกลับมาเหมือนเดิม กดวนไปอยู่นี้ครับ เห็นไหมครับ กด เอฟ สี่ ตรงที่ เค แปด ผมกดอีกทีหนึ่ง เอฟ สี่ ตรงที่ เค เจ็ด กดอีกที เอฟ สี่ เค หก กดอีกที เอฟ สี่ เห็นไหมครับ จากนั้นกด Enter ครับ เราก็ลากได้เลยทีนี้ สูตรก็จะไม่ไม่เคลื่อนนะครับ สูตรก็จะยังเหมือนเดิม นะครับ ยอดขายสุทธิ ยอดขายสุทธิคือเท่าไหร่ ยอดขายสุทธิก็แค่เอา ยอดเอาเงินเดือนบวกกับค่าคอมมิชชั่นเท่านั้นนะครับเป้งไม่มีอะไร เท่ากับ ไหนครับ เท่ากับเงินเดือนนะครับ ซี ห้า ซี หก บวกครับบวกเป้งๆเลยกับค่าคอมมิชชั่นกด enter นะครับ จากนั้นเราก็ลากเลยครับ ลากลงไปครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ค่าคอมที่ถูกต้องนะครับเมื่อไหร่ที่เรา อีกกรณีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราต้องการ จะเปลี่ยนเงื่อนไขเหล่านี้นะครับ เราต้องทำตรงนี้ให้เป็นเป็นคีย์อ้างอิงนะครับ ในสูตรในสูตรเราต้องอ้างอิงอ้างอิงอ้างอิงเป็นคีย์ไม่ใช่อ้างอิงเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ อ้างอิงเป็นอะไรนะครับ เป็น ไอ เจ็ด อะไรเนี้ยนะครับ เป็นแทนแทนแทนตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น ไอ เจ็ด เปลี่ยนเป็น ไอ แปด เปลี่ยนเป็น i ไอ เก้า ยกตัวอย่างเนาะผมให้ดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยเหล่านี้นะครับเนี่ยตรงนี้ แทนค่าเป็น i ไปนะครับ ไอ เจ็ด ไอ แปด ไอ เก้า ไปนะครับ ตรงนี้แทนที่จะเป็นตัวเลขนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนค่าเป็นค่าอ้างอิงนะครับ เราจะสามารถที่จะเปลี่ยนเงื่อนไขจุดนี้ก็ได้ เปลี่ยนเงื่อนตรงนี้เป็นค่าอ้างอิงไปแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเงื่อนไขกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ สมมุติว่าคุณได้ค่าคอมคุณทำยอดขายได้เยอะ ผมใจป้ำมาผมให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย นะครับ ผมให้คุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนตาม เอาเป็นครับทุกทีครับค่าผิด มันเป็นตัวเลขนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กด enter ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างที่เกินนี้เขาก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็แค่มาแก้ตรงนี้ แก้เงื่อนไขตรงนี้ สูตรเราก็ไม่ต้องมาแก้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้ if นะครับ ใช้ if เบื้องต้นนะครับท่านอื่นก็ลองลองนั่งศึกษาดูนะครับ ศึกษาแล้วก็จากนั้นก็ ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำแล้วก็เราก็จะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ